ไม่เอาตังค์เป็ดปะอ่ะ
ครับสวยมากครับ
เอาไปพระเนาะไอ้เนาะเอาไปพระเลยปะ
มากนะครับ
ไปเลยวางแท่นเลย
เอาวางไว้ไหน
ก็วางแท่นท่านนะกะ
ไหน
แท่นบนปุ่นแน่ที่ปุ่นบนมาเนี่ยไปเลยไปพระขอพรเลยไปเลย บนปุ่นบนปุ่น ข้างหน้าแบงข้างหน้า เอาคออย่างก็ขอ ขอดังๆว่ากราบก่อน
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านเด้อ สาธุ
เออ ไปเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่
โอ้เรียนเก่งๆ
เอาดังๆ
ขอให้ได้ไปรวยๆเด้อ
เอามานี่นี่คอคอนี่นี่ จะได้ก็
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เออของมีโชคมีลาภดิ
สามสิบ
ผมมีโชคมีลาภอืม
ล้าน
ดอกไม้ช่อเดียวแซบาทที่ไหนจะเอาสามสิบล้านเลยเนี่ย <laughs> เอาเอากลับแล้วกลับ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 นี่ วางเลย อืมเดี๋ยวไปกระเฮือกันไปกระเฮือกันเนาะ เออไปกระเฮือโอ้ งามมากงามมากที่เงินไปไปมึงกองงามมาก
ขอให้เจอแต่คนดีๆนะครับ
เอาอย่างก่อนว่าจะก็เอามามา
ขอ ให้เจอแต่คนดีๆ
อ๋อของเจอแต่คนดีๆ เงินบ่เคยแวะอีกคำเตี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยจะแวะจี้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแวะใหม่ก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไม่ว่าเลย
โอ้
แต่เหมือนจะได้เจอแต่คนดีๆ
บอก ขอให้เจอคนดีๆดีๆดีๆมีคนอุปถัมภ์ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
พระอยู่ข้างหลัง
เออไพ่หลังว่าไพ่บอก <laughs> ฮัลโหล
Hello.
What you country
England.
England
England.
โอ้
อังกฤษ
England England นี่ฮัลโหล
Hello สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ <laughs> พูดไทยได้ดู
สบายดีไหม
สบายดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายนี่นี่นี่อันนี้สวยไปข้างหลังดีกว่า อ่า ไม่เป็น this
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้วิว very good view เดี๋ยวเจดีอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเจดีก่อน โหสวย very good อ่า my friend อะไรอยู่นี่อยู่นี่อ่า what your country
ฮะ England อังกฤษอังกฤษ
England อ๋ออังกฤษ
อังกฤษ
โอ้อ่า เดี๋ยวนี้
อ่ะ yes French.
อ๋อ <laughs> มาถ่ายรูปเจอเจอเออนี่แล้วอ่าเจออ่าเพื่อจะว่าเพื่อนได้ไหมเนี่ยพูดกับเป็น friend นี่เนาะถูกไหมพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่นี่แหละสุโขทัยแหละพอดีมาถ่ายรูปกับหลาน
อ๋อโอเค
เออเนี่ยพอดีแกรักเออก็เลยมาทักแก
He love to speak Thai เขาชอบพูดภาษาไทย
อ๋อหรือว่าอะไรนะทักแกก็ว่าสวัสดีครับเออ